สารภาพตามตรงเลยว่าตอนทำสคริปต์เจ้าจอยตัวนี้เนี่ยผมเองก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าจะเล่ามันยังไงให้แบบสั้นๆนะทุกคนเพราะฉะนั้นคลิปนี้เนี่ยยาวแน่นอนเพราะว่ามันมีหลายส่วนเหลือเกินที่ผมอยากจะพูดถึงจอยตัวนี้นะสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจซื้ออยู่ก็นั่งฟังกันไปยาวๆเลยละกันนะและผมเชื่อเหลือเกินว่าผมน่าจะฟ่งไอ้เจ้าจอยตัวนี้เนี่ยไม่หมดแน่นอนนะอาจจะหลุดบางประเด็นไปยังไงก็ขออภัยกันก่อนเลยละกันนะ FLYDIGI APEX 5 นะครับเป็นจอยที่ผมแบบว่าตั้งตารอได้สัมผัสมันมากๆเลยด้วยความที่มันมีฟีเจอร์เด่นๆอย่างแบบ Adaptive Trigger หรือว่าจะเป็นแบบ Haptic Feedback อะไรอย่างเงี้ยที่มันมีในจอย DualSense มาก่อนแล้วนะแล้วมันก็เคยมีมาในตัว Apex 4 แล้วด้วยแต่ส่วนตัวผมเนี่ยไม่เคยได้ลองจับ Apex 4 เลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่จะเป็นการเปิดซิงจอยตัวท็อปจากทาง FLYDIGI ครั้งแรกของผมเลยอย่างแรกเลยขอบคุณทาง FLYDIGI Thailand ด้วยนะครับที่ส่งจอยตัวนี้มาให้เล่นนะครับผมกราบเลยนะครับกราบเลยผมก็ไปอ้อนวอนเข้ามาแหละสุดท้ายเขาก็ให้มาจริงๆด้วยก็งงมากเหมือนกันนะฮะซาบซึ้งแต่รีวิวนี้ก็จะเป็นการรีวิวแบบซื่อสัตย์อยู่ดีนะผมตามสไตล์ของช่องเรานะครับอันไหนดีเราก็บอกว่าดีนะอันไหนที่มันขัดใจเราก็จะพูดตามตรงโอเคปะขอเริ่มจากดีไซน์ก่อนเลยละกันนะครับเจ้า FLYDIGI APEX 5 ตัวนี้แน่นอนว่ามาในทรง Layout แบบคล้ายๆ Xbox เลยนะครับใครที่ใช้งานจอยแบบ ทรงนี้มาก่อนก็ไม่ได้มีปัญหาเรื่องการปรับใช้งานอะไรเลยนะครับสัมผัสครั้งแรกเนี่ยรับรู้ได้ถึงความพรีเมียมของมันเลยนะนี่พูดตรงๆคือก็ตามราคาของมันนะ งานประกอบดีคือผมพยายามแบบเนี่ยบิดซ้ายบิดขวาอะไรเงี้ยคือไม่มีคำว่าแบบกองแก๊งเลยแม้แต่น้อยอันนี้คือดีอันนี้คือผ่านเลยนะส่วนน้ำหนักของตัวนี้นะครับจะอยู่ที่ประมาณ335 336โดยประมาณนะเป็นจอยที่หนักประมาณหนึ่งเลยนะแต่ก็มันก็แลกมากับฟีเจอร์ต่างๆที่เขาให้มานะคือถ้ามันไม่หนักเนี่ยอาจจะเป็นประเด็นมากกว่าด้วยซ้ำส่วนตัวผมไม่ได้มีปัญหาเรื่องการใช้จอยที่มันมีน้ำหนักมากนะเพราะว่าเวลาผมเล่นผมก็เอาวางไว้แบบบนตักอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอามือชันไว้กับโต๊ะอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยแบบไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับผมและเชื่อว่าเพื่อนๆหลายคนก็น่าจะไม่ได้ถือจอยเล่นตลอดเวลาอยู่แล้วจริงปะผิวสัมผัสโดยส่วนมากแล้วเนี่ยก็จะเป็นพลาสติกนะครับผมแต่ว่าบริเวณที่เราสัมผัสซะส่วนใหญ่เนี่ยก็จะเป็นบริเวณ grip เนาะตรง grip เนี่ยก็จะมีตัว texture มาให้นะครับผมจับแล้วก็รู้สึกกระชับมือมากขึ้นนะครับมันจะเป็น feel แบบยางๆหน่อยนะนิดนึงแต่ก็ไม่ได้เป็นยางที่แบบยางเหนียวอะไรขนาดนั้นนะคือมันเป็นยางที่แข็งอ่ะส่วน part ของ face plate อะไรอย่างนี้เนี่ยก็จะเป็น น่าจะเป็นวัสดุโพลีคาร์บอเนตนะ มีความแข็งแรงประมาณนึงเลยนะครับ เนื้อแข็งเป็นสีแบบขุ่นๆนะครับผม feel แบบตอน Apex 4 อะไรประมาณนี้ คือหน้าตามันจะคล้ายๆกับ Apex 4 ประมาณหนึ่งเลยแหละ มีการแบบใส่ความโครเมียมเข้ามาอะไรตรงนี้นะครับผม ซึ่งตรงนี้เนี่ยบอกตาตรงว่ารอยนิ้วมือแบบขึ้นง่ายมากๆนะครับ ก็พยายามจะไปสัมผัสมันแล้วกัน ซึ่งยากเพราะมันเป็นตรงที่เปิดปิดนะครับผม ทีนี้เรื่องสำคัญอย่างปุ่มต่างๆนะครับผมขอเริ่มจากตัว Face Button ก่อนเลยแล้วกัน ปุ่มตรงนี้เนี่ยเป็น Mega Tactile นะครับแบบ 2.0 นะครับ ซึ่งมันก็น่าจะเป็นการพัฒนามาจากของตัวรุ่น Apex 4 นะ ที่เป็นรุ่นตอนนี้เป็นรุ่น 2.0 แล้วซึ่งผมเองก็บอกไม่ได้เหมือนกันว่า feel มันแตกต่างจากตัวรุ่นก่อนยังไงนะครับ อย่างที่บอกไปว่าไม่เคยจับ Apex 4 เนาะ แต่ถ้าเทียบแล้วอะ feeling มันจะคล้ายๆกับตัวอีกแบรนด์หนึ่งนะครับ GameSir G7 Pro นะครับ ทั้งเรื่องน้ำหนักแล้วก็เรื่องของ feel กดของมันคือแบบคล้ายกันสุดเลย คือปุ่มแบบนี้เนี่ยมันจะดีตรงที่ว่าเราจะสามารถรับรู้ได้ว่าเราได้กดมันไปแล้วจริงๆอ่ะคือเราไม่ต้องมากังวลเรื่องของแบบ travel ของมันเลยอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ไม่ต้องกังวลด้วยว่าเราจะเผลอกดลั่นไปหรือเปล่า เพราะถ้าคุณออกแรงกดมันมากพอนะ ปุ่มมันก็จะถูก activate แค่นั้นเอง ถ้าออกแรงน้อยหรือว่าวางนิ้วไว้เฉยๆอะไรเงี้ย ซึ่งแรงมันก็ไม่ได้ถูก force ลงไปเยอะอะไรขนาดนั้นใช่ไหม ปุ่มก็จะไปถูกกดมันก็จะไม่ลั่น ส่วนเรื่องของเสียงกดนะครับ ก็ตามสไตล์ปุ่มแบบ mechanical อ่ะคุณ คือมันก็ดังแน่ๆแหละ พ่อบ้านใจกล้าเนี่ยอาจจะต้องพิจารณาในส่วนนี้กันสักนิดนึงนะ กดเฉยๆแบบเนี้ย มันก็ไม่ได้อะไรหรอก แต่ว่าเวลาเราเล่นเราก็ใช่ว่าเราจะเล่นแค่แบบ10นาที30นาทีซะเมื่อไหร่ใช่ปะเราเล่นแบบเป็นชั่วโมง ถ้าแบบมันไม่มีคนรอบข้างมันก็โอเคแหละแต่ว่าถ้าคุณอยู่ร่วมกับผู้อื่นอะไรเงี้ยครับก็พิจารณานิดนึงแล้วกัน เช่นเดียวกันกับตัว D-pad นะครับ ก็เป็นแบบ mechanical เหมือนกันนะครับผม แต่ว่าอาจจะมีเสียงที่ทุ้มมากกว่าเล็กน้อยนะฮะ ซึ่งตรง D-pad เนี่ยขอขยายความนิดนึงนะครับ ว่าพอเอาไปเล่นกับเกมแนว Fighting อะไรเงี้ย การกดแบบเฉียงๆอะไรเงี้ยมันก็เป็นเรื่องที่สำคัญถูกไหม สำหรับ D-pad ของตัว Apex 5 ตัวนี้ก็ทำได้ดีนะครับผม กดเฉียงๆได้เปอร์เซ็นต์การติดนี่ก็น่าจะสักประมาณแบบถ้ากด 10 ครั้งก็น่าจะติดไปแล้ว 8 พลาดไปซะ2อะไรอย่างเงี้ยซึ่งตรงนี้ผมคิดว่ามันก็อยู่ที่การฝึกฝนของเราด้วยนะ แต่สำหรับผมแล้วผมว่าแค่เนี้ยเปอร์เซ็นต์การติดมันมากพอแล้วเว้ยแต่ผมว่ามันก็กดติดง่ายมากๆแล้วนะ ถ้าเทียบกับจอยตัวอื่นๆ เอาไปเล่นเกมแนวแบบ platformer อย่างแบบ Silksong อะไรอย่างเงี้ยก็แบบชิลมากสนุกมากนะครับผมกดได้แบบ แม่นอะคือแม่นยำเลย ปุ่ม shoulder นะครับมีสัมผัสเป็นแบบ tactile นะครับแล้วก็มี texture แบบขรุขระให้บ้างเล็กน้อยอะไรอย่างนี้นะ เสียงกดก็ไม่ได้ดังมากอะไรขนาดนั้นนะเมื่อเทียบกับปุ่มอื่นๆ ซึ่งสัมผัส tactile แบบนี้เนี่ยมันก็จะไปอยู่ในพวกแบบปุ่มเสริมต่างๆด้วยนะครับ พวกแบบที่เขาเพิ่มเข้ามาเป็นแบบ LM RM อะไรอย่างเงี้ย หรือจะเป็นตัวปุ่มด้านหลังพวกแบบ back button นะครับ M2 M3 M4 M1 อะไรพวกเนี้ยคือแบบสัมผัสเป็นแบบนี้ทั้งหมดเลยนะ มี 2 ปุ่มด้านหลังที่ถูกเปลี่ยนมาจากตัว Apex 4 นิดนึงนะครับ ก็คือตัวปุ่ม M3 แล้วก็ M4 นั่นเองนะครับ ที่จากตอนแรก Apex 4 มันจะเป็นแบบ fix เข้ามาเลยใช่ป่ะ แต่ว่าตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแบบ paddle มาให้ ซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าใครไม่ชอบสามารถถอดออกได้นะครับผม เพราะว่าเอาจริงๆแล้วมีบางทีเหมือนกันที่ผมรู้สึกว่าไอ้ paddle ตรงเนี้ยมันก็ขวางๆบ้างเล็กๆน้อยๆนะ แต่ว่าเราสามารถแบบถอดออกมาได้แบบง่ายมากๆนะ เนี่ยแค่แบบสไลด์ออกคือแบบจบเลยนะ easy แต่ถ้าถอดก็ต้องระวังมันสักนิดนึงนะ เพราะว่ามันน่าจะหายง่ายอยู่ ซึ่งปุ่มเสริมทั้งหมดนี้นะครับ สามารถเซตให้เป็น macro ได้ หรือจะทำให้เป็นแบบปุ่มเทอร์โบอะไรอย่างนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะ หรือต้องการจะเป็น map ปุ่มต่างๆ อะไรอย่างนี้ก็ได้เหมือนกันนะครับ และสำหรับตัว trigger ตรงนี้ผมขออนุญาตข้ามไปก่อนนะครับ เพราะว่า detail มันมีค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราไปเริ่มที่จอยสติ๊กกันก่อนละกันนะ แน่นอนว่าตัวจอยสติ๊กของเขานะครับ เป็นแบบ Hall Effect เนาะซึ่งตัวนี้ก็อัปเกรดมาจากตัว Apex 4 เช่นเดียวกันนะครับ ให้เป็นตัว Force Flex 2.0 นั่นเองนะครับผมเป็นชื่อเรียกของเขาอะนะ อัพให้มันละเอียดขึ้นสัมผัสดีขึ้นอะไรประมาณนี้ ซึ่งตัวสัมผัสของตัวจอยสติ๊กเนี่ยเขาบอกว่ามันจะเป็นแนวแบบ buttery หรือ ผมเดาเองนะมันน่าจะเป็นแบบนวลๆอย่างนี้ไหมคือถ้าไอ้จอยสติ๊กที่มันยืนหนึ่งเรื่องความ buttery เนี่ยผม ยกให้Pro-Con 2นะ อันนั้นคือแบบถ้าเทียบเป็นวัดเป็นคะแนนนะ ผมให้ตัวนั้นนะเต็ม 10 เลยเรื่องความ buttery แต่ว่าตัวนี้ก็น่าจะได้สักประมาณ 6.5 อะไรประมาณเนี้ย คือไม่ได้มีความแบบนวลเวอร์อะไรเท่าตัวนั้นอะไรขนาดนั้นนะแต่สิ่งสำคัญเลยคือเราต้องมาดูว่ามันใช้งานได้ละเอียดมากแค่ไหน เรามาดูจากตัว Dead Zone กันก่อนเลยนะครับ มันก็จะแบ่งเนาะเป็นแบบ Inner Dead Zone แล้วก็ Outer Dead Zone นะครับ ตัว Inner Dead Zone เนี่ยบอกตรงๆเลยด้วยความสัตย์จริง honestly นะครับผมก็คือแทบไม่มีเลยศูนย์ Dead Zone กล้าพูดได้เลยนะครับ คือแค่แตะปุ๊บเนี่ยคือมันสามารถ ลั่นไปได้เลยนะเผื่อจะลั่นเกินไปด้วยซ้ำนะก็สามารถไปปรับ Dead Zone เพิ่มเองในซอฟต์แวร์ได้นะครับ แต่ส่วนของ Outer Dead Zone เนี่ยก็มันมี Dead Zone อยู่บ้างเล็กๆ น้อยๆนะ น้อยจนแบบน่าจะสักระยะ 0.5 ถึง 0.6 มิลลิเมตรอะไรประมาณนี้ซึ่งเป็นตัวเลขที่ไม่ได้มีความสำคัญอะไรมากขนาดนั้นนะครับ ก็สามารถใช้งานได้ตามปกติเลย อย่าไปคิด อย่าไปซีเรียสอะไรกับมันขนาดนั้น ส่วน resolution ของ joystick ตัวนี้นะครับ ผมวัด ประมาณแบบ 10 รอบเนาะresolution ของมันเนี่ยจะได้อยู่ที่ประมาณ 510 นะครับที่ 10 บิต แต่ละรอบที่วัดเนี่ยมันไม่ได้ห่างกันมากอะไรขนาดนั้นนะ จะอยู่สักประมาณแบบ509 บ้าง 510 511 512 อะไรประมาณเนี้ยแต่ว่าค่า 510 เนี่ยจะออกมาบ่อยที่สุดแล้วนะ ซึ่งมันถือว่าเป็นจอยที่ค่อนข้างเสถียรมากๆในการให้ resolution การนับ resolution ตรงนี้นะ ยิ่งค่า resolution มันเยอะจอยมันก็ยิ่งจับความละเอียดได้ค่อนข้างมากเลย ซึ่งค่า resolution ตรงนี้เนี่ย ถ้าคุณอยากให้มันมีมากยิ่งขึ้นนะคุณก็ต้องไปปรับในซอฟต์แวร์เพิ่มตัวบิตขึ้นมาจาก 10 อาจจะเป็น 12 ไปเลยอะไรเงี้ย ก็ถ้าที่ประมาณที่ผมวัดได้เนี่ย ก็จะอยู่ที่ประมาณแบบ 1,070 โดยประมาณนะก็เพิ่มขึ้นมาประมาณแบบเท่าหนึ่งเลยนะก็ถือว่าเยอะแล้วแหละนะ แต่ว่ายิ่งเราปรับบิตให้มันเยอะขึ้นเนี่ย ผมคิดว่านะมันน่าจะมีผลเกี่ยวกับแบตเตอรี่ที่จะหมดไวด้วยหรือเปล่า เชื่อว่ามีผลโดยตรงแหละ แต่ว่ามากหรือน้อยเนี่ย อันนี้ยังไม่ได้ทดสอบโดยตรงขนาดนั้นนะ ที่เซอร์ไพรส์เนี่ยคือตัว polling rate ของเขานะครับ คือมันส่งได้สูงตามสเปคของมันเลยเว้ยก็คือ 1,000 เฮิรตซ์นะซึ่งการวัดจริงๆแล้วมันจะไม่ได้ 1,000 เฮิรตซ์ตรงๆอะไรขนาดนั้นนะทุกคนมันยากมากๆนะที่จะแบบวัดได้ 1,000 1,000 1,000 1,000 ทุกครั้งอะไรเงี้ยแต่ว่ามันดีตรงที่มันจะเกาะอยู่ที่ประมาณแบบ 970 เฮิรตซ์อยู่ช่วงๆเนี้ยโดยตลอดเลยนะคือมันได้แค่เนี้ยคือมันแบบ perfect มากๆเลยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยสเปคที่ 1,000 เฮิรตซ์ที่เขาให้มานี่คือแบบไม่จกตาแน่นอนนะผมใช้ได้จริงเสถียรมากๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยตัว latency ที่ได้จากจอยตัวนี้เนี่ยผมถือว่ามันน้อยแล้วนะมันจะอยู่ที่ประมาณแบบ1 millisec ถึง ช้าสุดก็2 millisec อ่ะอันนี้คือในโหมดที่เป็นแบบทั้ง dongle แล้วก็แบบเสียบสายนะครับเสียบสายอาจจะได้เปรียบกว่าเล็กน้อยนะแต่ว่าเทียบกันแล้วก็ไม่ได้ต่างกันมากอะไรขนาดนั้น การเชื่อมต่อบลูทูธเนี่ยมันจะอัดตัว polling rate ได้ไม่เท่ากับ 2 โหมดนั้นอยู่แล้วนะ ด้วยข้อจำกัดของทางบลูทูธเองนะครับ delay มันก็เลยจะเยอะกว่าประมาณหนึ่งนะ เท่าที่ไปหาข้อมูลมา อันนี้ผมไม่ได้วัดเองนะ เขาบอกว่ามันจะได้ที่ประมาณแบบ8 millisec ถึงช่วง 15 millisec ไปเลยนะคือ range มันค่อนข้างกว้างประมาณนี้เลยนะ การใช้งานเล่นจริง ใช้งานเล่นแบบ casual อะไรอย่างนี้นะ ไม่ได้มีปัญหาอะไรขนาดนั้นนะครับผม ใช้งานได้ แต่ว่าคนที่จะเอาไปเล่นเกมแนวแบบ competitive FPS ต่างๆ มันก็จะมีค่าที่หน่วงบ้างเล็กๆ น้อยๆนะครับประมาณแบบ 0.3 วิอะไรประมาณนี้ละมั้งคือถ้าคุณซีเรียสเนี่ยมันก็อาจจะทำให้หงุดหงิดได้เลยแหละนะแต่ว่าถ้าเล่นแบบชิวๆก็ไม่ต้องซีเรียสนะครับผมมันก็ใช้งานได้แล้วกันเพราะงั้นสำหรับคนที่จะเอาไปใช้งานกับ PC นะผมก็หายห่วงเรื่อง Input ของมันได้เลยนะผมสบายมากๆ แต่เมื่อเราเอาจอยตัวนี้ไปเปรียบเทียบกับ G7 Pro แล้วขออุบไว้ก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยวจะ ทำคลิปแยกไปอีกคลิปหนึ่งแล้วกันสำหรับการเปรียบเทียบจอยตัวนี้กับ G7 Pro นะผมบอกเลยสนุกแน่คือฟังตัวเลขไว้แต่ว่าแค่รับรู้ไว้อะแต่ว่าไม่ต้องเก็บมาคิดขนาดนั้นโอเคป่ะ เสริมนิดนึงสำหรับ Nintendo Switch นะครับคือมันไม่สามารถเวกได้นะครับผมก็ลืมบอกคือตัวจอยสติ๊กของเขาสามารถปรับระดับความหนืดค่าความหนืดของเขาได้นะครับแบบ physical นะโดยที่เราสามารถแกะตัว Face Plate ออกมาแล้วก็ขันในตัวที่เขาแถมมาให้อ่ะสามารถปรับได้ตั้งแต่ 30 ถึง 100 กรัมมั้งถ้าจำไม่ผิดนะแต่ว่าผมแอบเสียดายตรงที่พอมันเป็นเรือธงแล้วอะมันน่าจะทำไอตัวปรับมาให้เหมือนตัวแบบ Vader 4 Pro อะไรอย่างเงี้ยตัวนั้นแบบเท่มากอะคือแค่ปรับตรงแบบ dial ของเขาอะชิลอะไม่ต้องมานั่งไขอะแต่เขาน่าจะอุบไว้สำหรับตัว Vader ตัวต่อไปแหละส่วนที่ค้างกันเอาไว้นะครับตัว Trigger ของเขานะอธิบายยาวหน่อยนะฟีเจอร์ที่เชิดหน้าชูตาเลยของตัวนี้คือ Adaptive Trigger อย่างที่บอกไปนะครับรวมถึง Haptic Feedback หรือว่าจะเป็น Force Feedback ที่เขาเรียกกันนะคือมันมีทั้งจุดที่ผมโอเคแล้วก็มีจุดที่แอบเสียดายนิดหน่อยนะ Trigger ของตัวนี้เนี่ยเขาจะมีตัว Preset Feeling มาให้นะแต่เขาเรียกว่าโหมดแต่ผมขอเรียกว่าเป็น preset ละกันตอนแรกที่คุณได้จอยมาคุณต้องเข้าไปปรับไอ้ตรงนี้ก่อนนะถ้าคุณอยากได้ feeling ที่มันแตกต่างกันนะเดิมๆแล้วเนี่ยมันจะเป็นโหมดแบบ general เว้ยคือแบบเป็นแบบสั่นแค่ตัว grip เฉยๆ trigger เนี่ยจะไม่ได้ส่งผลออกมาอะไรมากมายนะไม่มีการแบบแยกความแข็งความหนืดความอ่อนอะไรอย่างนี้เลยนะแบบเฉยๆเลยอะ general แต่พอเริ่มเลือก preset ต่างๆเนี่ยมันจะมีทั้ง Racing Recoil มี Sniper แล้วก็มีตัวที่คล้ายกับตัว Hair Trigger ด้วยนะครับเขาใช้ชื่อว่า Trigger Lock นะคือมันอาจจะไม่ได้ล็อกเหมือนจอยที่เขามีแบบตัวปรับล็อกมาให้ขนาดนั้นนะคือตัวเนี้ยพอมันเป็น Trigger Lock มันก็ยังสามารถแบบกดลงไปได้อีกแค่มันต้องใช้แรงเยอะกว่าเดิมนิดนึงแค่นั้นเองนะไอ้ template เหล่านี้เนี่ยคือถ้าคุณเลือกแล้วเนี่ยมันก็จะถูก fix เข้าไปในจอยเลยนะเว้นแต่ว่าคุณไปเปลี่ยนมันอีกทีนึงสมมติว่าคุณเลือก trigger เป็นแบบ Racing เอาไว้ใช่ป่ะพอคุณเอาจอยไปเล่นCall of Duty อะไรเงี้ยตัว trigger เนี่ยมันก็จะให้ feel ที่เป็น Analog ที่อยู่ในโหมด Racing อยู่เข้าใจเนาะคือไม่ว่าคุณจะหยิบปืนไหนมาใช้อะไรเงี้ย feeling มันก็จะยังเป็นแบบ Analog เหมือนเดิมไม่มีเปลี่ยนแปลงเลยโอเคป่ะแต่เมื่อไหร่ที่คุณเลือก preset ที่เป็น vibration ความบันเทิงจะคืบคลานเข้ามาหาคุณทันทีผมบอกเลยว่านี่คือโหมดที่คุณต้องปรับอะคือถ้าคุณเล่นเกมแนว FPS อะนะมันจะปรับแรงสั่นตามปืนที่คุณใช้เลยเว้ยเหมือนที่อยู่ใน DualSense เลยคือถ้าคุณใช้ snipe มันก็จะกลายเป็นแบบไกล็อกไว้ให้ ถ้าคุณหยิบ Assault Rifle มา มันก็จะลั่นตามปืนที่มันลั่นเผลอๆแล้วเนี่ยผมชอบมากกว่า Dual Sense อีกนะเอาจริงๆแล้วเพราะว่ารู้สึกว่ามันสั่นแล้วมันสะใจดีอะคือถ้าคุณเอาไปเล่นใน Call of Duty อะไรอย่างเงี้ยโคตรฟินเลย หรือจะเอาไปเล่นใน Apex อะไรอย่างงี้ก็น่าจะฟินเช่นเดียวกัน คือเกมแนว FPS นี่คือแบบกินขาดมากๆนะ ถ้าใครจับจอยนี้ไปเล่นคู่กันอะคือแบบดีโคตรๆซึ่งทั้งหมดทั้งมวลแล้วอะเราควรจะไปเปิดสิ่งที่เรียกว่า Adaptive Trigger จริงๆ ในซอฟต์แวร์ FlyDigi Space เว้ย แต่ว่าฟีเจอร์ตรงนี้เนี่ย มันก็จะรองรับแค่บางเกมเท่านั้น แล้วมันก็จะเป็นเกมที่แบบอาจจะเก่าแล้วนิดนึงอะนะ พอเกมใหม่ๆ มันออกมาปุ๊บเนี่ย คุณก็ต้องรอผู้พัฒนาซอฟต์แวร์เขาทำการ mod มาให้คุณใช้งานอีกทีหนึ่ง ซึ่งมันจะไม่ได้แบบปุบปับอะไรขนาดนั้นนะ ปัญหามันไม่อยู่แค่ตรงนั้นหรอก แต่ว่ามันจะมีปัญหาตรงที่บางเกมที่เราเปิดใช้งาน Adaptive Trigger อยู่เนี่ย มันจะยังมีบั๊กอยู่บ้าง อย่างเช่นของผมเนี่ย เปิดใช้งานกับ Call of Duty ใช่ไหมพอเปิดใช้งานปุ๊บแล้วเนี่ย ตัว gyro เว้ย มันจะไม่ทำงาน รอเขาปรับอัปเดตซอฟต์แวร์อะไรแบบนี้มาแล้วกันหรือจริงแล้วมันอาจจะต้องไปปรับอะไรเพิ่มเติมหรือเปล่า เพราะว่าผมกดแล้วมันก็จะมีแบบภาษาจีนเด้งมาอะไรเงี้ย ไม่รู้ว่าอ่านไม่ออกนะ ซึ่งความเป็นจริงแล้วมันก็ไม่ควรจะมีแบบนั้นหรือเปล่าวะ มันยากต่อคนใช้งานไง แต่มันก็แก้ขัดได้เบื้องต้นด้วยไอ้ตัว Template Vibration นั่นแหละที่มาช่วยชีวิตเราไว้นะ คือมันแทบจะให้ feel เดียวกันกับ Adaptive Trigger เลยเว้ย การสั่นของปืนต่างๆ มีแรงดีด มีแรงต้านที่แบบแตกต่างกันด้วยนะ แถมยังใช้ gyro ควบคู่กันไปได้ด้วย ผมก็เลยใช้แบบนี้แทนการเปิด Adaptive Trigger ในเกมต่างๆเว้ย แต่ว่าก็มีข้อแม้อีกนะ ถ้าคุณเล่นเกมแนว Racing แล้วคุณไปเปิดตัว preset ที่เป็น Vibration เนี่ย จากเดิมที่คุณ drift แล้วคุณต้องเติมคันเร่ง มันสามารถเติมได้ง่ายๆ ถ้าเป็นจอยแบบที่เป็นอนาล็อกโดยปกติใช่ไหม แต่พอคุณใช้จอยตัวนี้บวกกับ preset ที่เป็น Vibration เวลาคุณ drift เนี่ย จอยมันจะแข็งเว้ย คือมันมีการสั่นเวลาเรา drift อะไรเงี้ย trigger แม่งล็อกตามด้วยเลย คือคุณก็จะไม่สามารถเติมคันเร่งในโค้งโค้งนั้นได้เว้ย ซึ่งมันจะทำให้เสียหลักไปเลย จบเลี้ยวยากโคตรๆ เพราะฉะนั้นห้ามใช้เด็ดขาดกับเกมแนว Racing โอเคป่ะ ถ้าจะเล่นเกมแนว Racing แนะนำว่าให้ไปปรับใน Adaptive Trigger เลย อันนี้เนี่ยจะไม่มีปัญหาเลยนะ ผมลองแล้วเว้ย Adaptive Trigger สามารถใช้ได้ในแบบ Need for Speed Unbound หรือจะเป็น Forza อะไรเงี้ย คือใช้งานได้ไปเปิดเลยนะ ที่เป็นปัญหาคือ Call of Duty เฉยๆ แต่ถ้า Call of Duty คุณไม่ได้ใช้ gyro มันก็โอเค โอเคป่ะ แต่สำหรับเรื่องของ force feedback อะไรเงี้ย คือทำงานได้ดีใช้งานได้ดีนะครับ สั่นซ้ายเป็นซ้าย สั่นขวาเป็นขวา สั่นหนักสั่นเบารับรู้ได้หมดเลย ผ่านจอยตัวนี้ ทั้งหมดทั้งมวลที่กล่าวมาในส่วนของ Adaptive Trigger นะครับ มันสามารถใช้งานแค่ได้ใน PC เท่านั้นนะฮะ ย้ำว่า PC เท่านั้น แต่ถ้าคุณอยากได้ไอ้สัมผัสที่มันเป็นแบบสั่นๆ ตามแบบในเกมที่มันรังสรรค์มา Preset Vibration ช่วยคุณได้ ไม่ว่าจะใน PC หรือจะใน Nintendo Switch นะครับ ยกเว้นมือถืออันเนี้ยไม่ได้จริงๆนะ ถ้าใน Nintendo Switch อะไรเงี้ย คุณก็ไปปรับผ่านตัวจอยได้เลย โอเคป่ะ แค่มันอาจจะปรับได้ไม่ละเอียดเท่า PC เท่านั้นเอง แน่นอนว่ามีไจโรด้วยนะ ใช้งานได้ดีเลยนะครับ ผมเอาไปใช้กับ Call of Duty เนี่ย คือแบบเล็งแม่นขึ้นเยอะเลย กดมันกดสนุกขึ้นเยอะเลย แต่ว่ามันจะมีเรื่องของ Dead Zone นิดหน่อยนะ เวลาเราจะหันอะไรเงี้ย มันจะไม่ได้หันแบบปุบปับอะไรขนาดนั้นนะ อันนี้คือแบบปรับ Dead Zone 0แล้วด้วยซ้ำนะ แต่เล่นๆไปก็ชินได้อะ ไจโรกับเครื่อง Switch ก็ใช้ได้นะครับ ไม่ได้มีปัญหาอะไรเลย ส่วนมือถืออันนี้ขอติดไว้ก่อนนะครับ ด้วยความที่ผมมีแค่โทรศัพท์ iOS อย่างเดียว แล้วก็จอตัวนี้มันใช้กับ iOS ได้แค่แบบ ระบบ native อย่างเดียวนะครับ ซึ่งเกมที่เป็นแบบ native มันก็น้อยมากๆเลยนะ ขอติดไว้ก่อนแล้วกันนะ ในส่วนของมือถือ ถ้ามีอัปเดตอะไรเดี๋ยวผมจะคอมเมนต์ไว้ในคลิปนี้แล้วกันนะ อีก key highlight สำคัญของเขานะครับ ก็คือตัวจอ 150 เฮิร์ตซ์ตัวใหม่ของเขาเนี่ยแหละ คือคุณสามารถใส่พวกแบบไฟล์ GIF อะไรอย่างนี้เข้าไปได้นะ มันก็จะแบบลื่นๆเลย 150 เฮิร์ตซ์นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้แค่โชว์แบบตัว GIF อย่างเดียวนะ คุณก็สามารถดูการเชื่อมต่ออะไรเงี้ยผ่านตัวจอยได้เลย ปรับ config พวกโปรไฟล์อะไรเงี้ยได้ที่ตัวจอยเช่นเดียวกัน รวมถึงการปรับ preset trigger ต่างๆ การปรับเทอร์โบ การปรับ macro ซึ่ง macro จริงๆแล้วก็ต้องไปเซตใน PC ก่อน แต่ว่าพวกแบบ remap เทอร์โบปกติอะไรเงี้ย คือสามารถเซตได้ผ่านตัวนี้ได้แบบชิวๆเลย คือมันดีตรงที่มันดูผ่านจอยได้ แล้วคือแบบเราไม่ต้องมานั่งจำคีย์ลัดอะว่าโหมดนี้มันต้องใช้ปุ่มนี้ควบคู่กับปุ่มนี้นะ อะไรเงี้ย คือแบบมันวุ่นวาย โอเคปะ คือแบบเนี้ยสะดวกมากๆสุดๆเลยนะ ไม่มีอะไรสะดวกกว่านี้แล้วแหละ แบตเตอรี่ตัวนี้ 1,500 มิลลิแอมป์ก็ถือว่าเยอะนะ แต่ว่าใช้งานจริงเนี่ย ตามข้อมูลเนี่ย เขาบอกว่าได้สูงสุดเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 20 ชั่วโมง แต่พอเอาเข้าจริงเราใช้งานนะเนาะ มันก็มีการปรับนู่น ปรับนี่ ปรับนั่น ปรับสั่น ปรับ Adaptive Trigger มี Haptic Feedback อะไรอย่างงี้ใช่ไหม มันก็จะอยู่ได้สักประมาณแบบ 10 ชั่วโมงถึง 12 ชั่วโมงถึง 15 ชั่วโมงอะไรประมาณเนี้ยคือมันแล้วแต่การที่คุณปรับเลยเว้ยถ้าอยากให้มันประหยัดประหยัดหน่อยไอแอนิเมชัน GIF อะไรเงี้ยถ้าคุณไม่ได้ดูมันตลอดเลยขนาดนั้นนะปิดได้โอเคป่ะประหยัดได้แน่นอนโหมดไฟอะไรพวกเนี้ยเป็นไฟค้างได้ไหมหรือปรับ brightness ให้มันต่ำลงได้ไหมมันก็จะได้ประหยัดลงไง แต่ถ้าคุณไม่ได้มีปัญหาในการที่จะต้องชาร์จมันทุกวันอะไรเงี้ยก็โอเคก็เปิดไปเลยเต็มที่นะครับผม โอเค คิดว่าหมดแล้วนะ กับจอย Apex 5 ตัวนี้ ถ้าคุณเป็นคนที่เล่นเกมแนว FPS ใน PC อยู่แล้ว และคุณใช้จอยอยู่แล้ว กดได้เลย ตัวนี้คือ ที่ 1 ในใจนะตอนนี้สำหรับการเล่น FPS เลย นี่คือจอยที่ผมแนะนำให้คุณซื้อมาก ๆ เลย คือส่วนตัวผมเองแล้วก็ไม่ค่อยได้เล่นเกมแนว FPS ใช่ป่ะ แต่ว่าผมยังชอบเลยแม่งเพลินแบบเพลินแต่ถ้าคุณจะซื้อมาเพื่อเล่นกับ Nintendo Switch 1 หรือ Nintendo Switch 2 อะไรเงี้ย คุณจะได้รับ feel ของ Trigger ที่จอยอื่นให้คุณไม่ได้นะ แล้วก็คุณก็มี gyro ให้ใช้ด้วย แล้วก็ถ้าอยากได้ feel ที่มันแบบพรีเมียมอะไรเงี้ย แล้วก็ตังเหลือๆนะ ก็สามารถจัดได้นะครับผม นี่ก็เป็น tier 2ที่ผมแนะนำแล้วกัน แต่สำหรับคนที่จะเอาไว้ใช้งานกับมือถือ ผมก็พูดได้ไม่เต็มปากนะว่ามันเหมาะไหมนะด้วยความที่ใช้แค่ iOS อย่างเดียว เกมมันก็มีน้อยเหลือเกินที่เป็น native ไม่รู้สิ ผมมองว่าไปจอยตัวอื่นที่มันฟีเจอร์ไม่ได้เยอะขนาดนี้ ราคาถูกลงกว่านี้ ไปเล่นตัว Dunefox อะไรเงี้ย ผมว่าน่าจะโอเคมากกว่านะ ผมแค่รู้สึกเสียดายเงินแทนพวกคุณเฉยๆเว้ยการที่ซื้อมาแล้วเล่นกับมือถืออย่างเดียวมันดูไม่ค่อยคุ้มยังไงไม่รู้ป่ะ เพราะว่าสิ่งที่คุณจะไม่ได้รับรู้สำหรับการเล่นมือถือเลยก็คือตัว Adaptive Trigger Haptic Feedback อะไรเงี้ยคือแบบมัน waste สุดๆไปเลยอ่ะคือคุณไปเล่นพวกจอยสายแบบ snap อะไรเงี้ยผมว่ามันน่าจะดีมากกว่านะและที่ขาดไม่ได้และแอบเสียดายนิดนึงนะครับนั่นก็คือตัวที่ชาร์จของเขาที่ไม่ได้แถมมาด้วยแต่ว่าต้องซื้อแยกจริงๆแล้วนะมันสวยมากๆเลยเว้ยไฟที่แม่งส่องประกายออกมาเนี่ยสวยมากเปลี่ยนโหมดได้ด้วยนะและก็ มันสามารถบอก status แบตเตอรี่ของคุณได้เว้ย มันจะมีไอตัวเวฟเวฟอะค่อยๆขึ้น ค่อยๆขึ้นมา คือมันจะขึ้นมาตามเปอร์เซ็นต์แบตที่มันโชว์นะ มันเท่อะมันเท่อย่างเดียวเลย แล้วมันมี hub มาให้ใช้งานด้วยไง2ช่องฟรีๆเลยนะ แล้วก็สำหรับตัว dongle ที่มันแถมมากับตัวจอยเนี่ย คุณก็สามารถเสียบเข้าไปกับตัวที่ชาร์จได้เลยนะ ที่ตัวด้านล่างนะ คือคุณไม่ต้องไปเบียดเบียนนะครับ2ตัวข้างบนนะ เสียบด้านล่างส่วนตัวของมันได้เลย ไม่ต้องไปเบียดเบียนตัวเคสของ PC ด้วยนะสนนราคาที่ชาร์จอยู่ที่ 990 จ้า ฉันพูดผิดสำหรับราคาตัวจอยนะครับ อยู่ที่ 4,590 บาทนะครับผมมันไม่ใช่จอยที่มันถูกจริงๆนั่นแหละ คืออีกนิดหนึ่งเนี่ยก็คือแทบจะไปถึง DualSense Edge แล้วอะไรประมาณนี้เลยนะ แต่แลกมากับฟีเจอร์ที่ได้ทั้งหมดนั้น คุณยอมเขาไปเถอะ การทดสอบอะไรต่างๆเนี่ยมันอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากๆแล้วเว้ย ใครสนใจกดตะกร้าที่มุมด้านซ้ายจอของคุณได้เลยนะครับ ถ้าซื้อผ่านตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นการสนับสนุนช่องของผมไปในตัวด้วยนะครับผม เรียกว่าต่ออายุได้ไหมมันเป็นลางวะไม่ดีเลย คือถ้าซื้อผ่านลิงก์ตรงเนี้ยหรือตะกร้าตรงเนี้ยมันก็จะช่วยให้ผมไปซื้อจอยอื่นๆอุปกรณ์อื่นมารีวิวได้ต่อๆไปไงคิดเห็นยังไงกับจอยตัวนี้นะครับ ลองมาแบ่งปันกันในคอมเมนต์ได้เลยนะ หรือมีอะไรแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกกันได้เลยนะครับ ไปละ เจอกันคลิปหน้า โอ้อัดจริงนี่เกือบ 50 นาทีเลยนะ ตัดจริงไม่รู้เหลือเท่าไหร่ ไปละบาย